ชอบอันไหนลูกชอบอันไหนชอบเล่นหรือชอบกิน จะกินหรือจะเล่นเออ จะกินหรือจะเล่นน่ะเออ แมวชอบแมวชอบเล่นชอบกินนะได้ของใหม่ก็ประมาณนี้แหละเหมือนเด็กเลยพ่อแกเนี่ยเออ มาเมาเออหรือมา แม่เขาหิวเขาไม่เออแม่เขาหิวเขาไม่ยอมมาเล่นนะแม่เขาเออ ที่แม่ก็ปวดแต่หัวเลยนะสุขภาพแย่ไงก็ไม่ไหวเอ้ย เล่นกับแกหน่อยก็จะไปนอนแล้วอ่ะลูกกินลูกกิน ไอ้ มาถึง ไม่เห็นยังไงล่ะที่ปลานะอยู่ใต้ปลาน่ะนะแกไม่เห็นยังไงเออ เอออันหนึ่งอยู่ใต้ปลานั่นเด้เออ <laughs> ไอ้นี่ก็มาเล่นยางเนี่ยไอ้นี่นะเออไอ้แกก็ เขาเล่นนะนั่นกันแกก็ไปเล่นนะ